สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรายังคงเกาะติดสถานการณ์เมื่อคืนที่มีระเบิดเกิดขึ้นคาดว่าเป็น
ค่ะ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงถล่มเข้าไปที่ถนนสีลมทำให้ประชาชนคนใส่เสื้อหลากสีซึ่งชุมนุมกันอยู่บาดเจ็บมีสาหัสและเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสองช่วง ตั้งแต่ทุ่มครึ่งแล้วก็สามทุ่ม เป็นเหตุให้มีพี่น้องประชาชนหลายท่านต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนื่องจากถูกสะเก็ดระเบิดนับดูแล้วมีโรงพยาบาลที่รับผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยประมาณเจ็ดที่มีสาหัสอย่างต่ำก็ แปดถึงสิบ คนตอนนี้อาการก็บางท่านต้องติดตามใกล้ชิดนะฮะคุณหมอเองก็เฝ้าดูอาการเมื่อคืนก็วุ่นวายนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดทางฝั่งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นนายกรองนายกคุณสุเทพเองก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นายกก็พูดค่อนข้างกังวลเรื่องของอาวุธในกลุ่มคนเสื้อแดงว่าขอคนกลางไปตรวจค้นได้ไหม ประมาณนี้นะครับฉะนั้นวันนี้บรรยากาศบนหน้าหนังสือพิมพ์ก็เป็นข่าวที่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำนี้เองนะฮะลองดูแต่ละฉบับนะฮะ
เต็มไปด้วย เต็มไปด้วยภาพของผู้บาดเจ็บนะคะ เยอะมาก
โอ้ดูแล้วนี่คือคนไทยด้วยกันเองครับคุณผู้ชมฮะดูแล้วหดหู่หัวใจพอสมควรนะครับมาให้ดูของของคมชัดลึกนิดหนึ่งนะฮะ ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ป่วนห้าลูกซ้อนหลากสีกระเจิงถล่มสีลมเละ ตายหนึ่งเจ็บร่วมร้อยคาดยิงจากสวนลุมจับทันควันต้องสงสัยภาพข้างล่าง เป็นภาพของพี่น้องประชาชนที่อยู่แถวสีลมนะครับโกลาหลเลยฮะ กำลังลำเลียงผู้บาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดขึ้นรถกระบะ สับสนวุ่นวายไปหมดฮะมีทั้งเลือดทั้งเสียงร้อง ทั้งผู้บาดเจ็บที่เป็นชาวต่างชาติ เป็นฝรั่งก็โดนด้วยมีทั้งผู้หญิงอายุเยอะๆผู้ชายวัยรุ่นมีหลายวัยเลยฮะ นี่ของคมชัดลึกลงไปดูฉบับอื่นครับดูของ หนังสือพิมพ์ Daily News ฮะ Daily News ฮะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ถล่มสีลมหลากสีตายเจ็บนับร้อย ตูมสนั่นห้าลูกหนีโกลาหล ตำรวจรวบผู้ต้องสงสัยห้ารายสุเทพแฉยิงจากลานรอหก มีภาพของผู้บาดเจ็บนะครับบางคนก็นอนอยู่ในสภาพที่เลือดเต็มศีรษะ บางคนโดนสะเก็ดเข้าที่ช่องอกที่ขาตามลำตัว มีบางคนโดนที่บริเวณ หางคิ้วเปลือกตาเนี่ยครับก็โอ้โหเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดฮะเกิดความรุนแรงขึ้นเมื่อคืน ตอนช่วงหัวค่ำสองระลอกนะครับหนังสือพิมพ์ของ Daily News ก็รายงานเหมือนกันนะฮะส่วนไทยรัฐก็เช่นเดียวกันครับ บึมสถานีรถไฟฟ้าห้าตูมซ้อนตายหนึ่งเจ็บเกือบร้อย ฉีกร่างเลือด นองโอลหม่านสีลมวิกฤตปิดตลอดสายมาร์คแฉก่อการร้ายชุดขาว เดือดถล่มบั้งไฟใส่หอทหาร นี่ครับก็มีภาพของเจ้าหน้าที่ทหารลำเลียงผู้บาดเจ็บที่สีลมเมื่อคืน อยู่ในสภาพที่โกลาหลสับสนวุ่นวายไปหมดนะฮะมีผู้บาดเจ็บ
คนวิ่งนะคะวิ่งกันเต็มไปหมด
ผู้บาดเจ็บด้านล่างนอนเจ้าหน้าที่ก็บอกอยู่นิ่งๆเพราะว่ามีเลือดออกที่ศีรษะเป็นเป็นลิ่มเลือดดูแล้วโอ้โหน่ากลัวมากฮะแล้วก็มีภาพประชาชนก็วิ่งตกใจมีภาพของคนที่พยายามประคับประคองคนที่เจ็บเนี่ยขึ้นรถพาไปส่งโรงพยาบาล ก็ เดี๋ยวลำดับเหตุการณ์ไปทีละขั้นทีละตอนนะครับ